การจากไปของดาราสาวชื่อดังอย่างคุณแตงโมภัทรธิดาทำให้มีประเด็นแตกออกมาในหลายมิตินะครับผ่านมาเกือบสองสัปดาห์แล้วในช่วงที่ผ่านมามีประเด็นมีกระแสอะไรที่เด่นเด่นดังๆเกิดขึ้นในโลกออนไลน์บ้างวันนี้ผ่าประเด็นดังรวบรวมมาฝากกันครับ จากกรณีที่นักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์จนกระทั่งวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ตอนประมาณบ่ายโมงเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พบร่างของดาราสาวบริเวณฝั่งตรงข้ามท่าน้ำพิบูลสงครามประมาณสามร้อยเมตรท่ามกลางความโศกเศร้าของแม่พี่ชายรวมถึงบรรดาเพื่อนๆของคุณแตงโมและคนที่ติดตามข่าว จนถึงตอนนี้เป็นเวลามากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับเกิดกระแสโซเชียลต่างๆที่พูดถึงคดีของคุณแตงโมเริ่มตั้งแต่นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือว่าคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมที่ได้ไปเปิดใจแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อสงสัยในเหตุการณ์บนเรือทั้งหมดแต่ก็ไม่วายครับโดนชาวโซเชียลหลายคนไม่พอใจจวกกันเละกับประโยคที่คุณกระติกพูดออกมาว่าถ้าเพื่อนเราเสียชีวิตไปพี่ต้องเข้าใจนะคะว่าเงินเราก็หายไปเหมือนกัน ซึ่งคนดังในวงการบันเทิงที่ติดตามข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมเหล่าแฟนคลับ ที่ได้ยินได้ฟังประโยคของคุณกระติกพูดออกมาแบบนี้ก็แห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลพร้อมกับติดแฮชแท็กกระติกนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงท่าทีและคำพูดแล้วก็มีแฮชแท็กอย่ามากระติกเป็นปรากฏการณ์ตามมาด้วย ขณะเดียวกันก็มีชาวโซเชียลอีกฝั่งนะครับที่รวมกลุ่มกันตั้งกลุ่มภายใต้ชื่อเรารักกระติกติดแฮชแท็ก save กระติกซึ่งโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมนะครับ อีกทั้งกลุ่มนี้ยังโพสต์ข้อความให้กำลังใจด้วย ขณะที่บางคนก็อดสงสัยไม่ได้เช่นกันว่ากลุ่มนี้เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจจริงๆหรือว่ามีเจตนาอื่นแอบแฝงกันแน่ อีกหนึ่งกระแสบนโลกโซเชียลที่ถือว่ามีคนพูดถึงกันเป็นจำนวนมากครับก็คือกรณีของนางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโมที่เปิดใจเกี่ยวกับประเด็นการสูญเสียลูกสาวจากเหตุการณ์จมน้ำเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านรายการดังคุณแม่พนิดาเนี่ยบอกว่าขณะนี้ตนได้ยกโทษให้คุณปอและคุณโรเบิร์ตสองคนบนเรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะปอโทรมาขอโทษตนอย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่สุภาพที่สุดเท่าที่เจอมาไปทำบุญให้แตงโมหลายวัด ขอโทษคุณแม่โทรมาร้องไห้กับคุณแม่ทุกวัน ด้านคุณจ๊อบกับคุณแซนแม่บอกว่าไม่รู้จักส่วนกระติกแม่ไม่ให้อภัย เพื่อนสนิทของคุณแตงโมอย่างแอนนาแม่บอกว่าให้นิ่งๆไว้ถ้าไม่อยากมีปัญหากับแม่การให้สัมภาษณ์ต้องขอแม่ก่อน ส่วนคุณฮิปโปตอนนั้นแม่บอกว่ายกโทษให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฮิปโปบอกให้แม่ปิดข่าวแต่ภายหลังแม่บอกว่าให้อภัยฮิปโปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือในรายการเนี่ยคุณแม่พนิดาพูดต่อว่า ตนได้คุยกับปอเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องเงินเยียวยาและระบุว่าจะได้รับเงินปลงศพจากปอเป็นค่าเยียวยาที่ต้องให้แม่โดยปอนั้นบอกกับตนว่ายินดีให้แม่ไปคำนวณมาซึ่งคำนวณแล้วออกมาเป็นเงินสามสิบล้านบาทคือคุณแม่พูดบอกว่าสมมุติน้องโมเล่นละครเรื่องละ แปดแสน ถึงหนึ่งล้านบาทน้องโมมีชีวิตอีกสามสิบปีคูณสามสิบปีประมาณสามสิบล้านเพราะว่าถ้าน้องโมอยู่น้องโมมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้ว งานนี้โลกออนไลน์ก็เดือดขึ้นมาทันทีครับหลายคนออกมาโพสต์วิจารณ์กันสนั่นแม้กระทั่งคุณต่อยดายศเดชจบพี่ชายของคุณแตงโมที่พอมีการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการดังทางพี่ชายก็ออกมาโพสต์ Facebook แบบนี้นะครับบอกว่าผิดหวังแล้วก็มีอีโมจิรูปหัวใจแตกสลาย จนทำให้ชาวเน็ตเกิดแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน Twitter ทันที ซึ่งการให้สัมภาษณ์นี้ยังทำให้คุณแอนนาเพื่อนของคุณแตงโมไลฟ์สดทั้งน้ำตาครับว่าขอให้ความเสียใจทุกอย่างจบลงแค่นี้พอแล้วเหนื่อยแล้วสมองไม่อยากรับอะไรแล้วไปฟังครับ
ส่วนตัวแอนนาเองอ่ะ แอนนาจะหยุดแล้วแอนนาจะไม่ แอนนาจะไม่เข้าไปก้าวก่ายอะไรทั้งสิ้น แอนนาจะหยุด คือก่อนหน้านี้คนก็เตือนเราหมดแล้วว่า คือการไปยุ่งอ่ะมันไม่ได้เลยหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็อันตรายกับตัวเราแล้วก็ พอเราได้ยินสิ่งที่เราได้ยินวันนี้เราก็ยอมรับว่าเราก็เสียใจแล้วก็ เราเราเราอาจจะต้องคุยกันใหม่ว่า เราขอโทษโม ที่เราอาจจะทำได้ไม่ถูกไม่ไม่ ไม่ตลอดรอดฝั่ง
ในเวลาต่อมาคุณแม่พนิดาแม่ของคุณแตงโมก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าที่พูดถึงในรายการเนี่ยตัวเลขสามสิบล้านเป็นตัวเลขสมมุติเท่านั้นประเด็นเงินเยียวยาที่พูดออกมาเพราะว่ามีตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเป็นคนแนะนำว่าจะเป็นทางออกของเรื่องที่เกิดขึ้นได้ จนกลายเป็นประเด็นให้ถูกตำหนิจากสังคมทำให้เสียหายพร้อมทั้งบอกว่าขณะนี้ได้หาทนายความมาคอยช่วยเหลือดูแลจัดการเรื่องต่างๆทางคดีแล้วไปฟังเสียงแม่คุณแตงโมครับ
เพราะคุณแม่เรียนให้ทราบแล้วว่าคุณแม่คุณแม่ไม่ได้คิดเรื่องเงิน ไม่ได้คิดเลยคุณแม่ให้เงินคนมากกว่าด้วยคุณแม่ทำทานเยอะนะคะ คุณแม่ไม่ได้หวังเอาเงินตรงนี้แล้วถึงจะหวังก็ไม่ได้ด้วย ไม่มีใครให้คุณแม่หรอกสามสิบล้านตอนนี้ อนาคตก็ไม่แน่ด้วยมันอยู่ที่คดี มันอยู่ที่คดีสำคัญที่คดีแล้วอยู่ที่การไกล่เกลี่ยของท่านอัยการ
อีกประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะครับคือมีการเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือเทเวศขณะที่เห็นเรือสปีดโบ๊ทเข้ามาใกล้ๆกับสะพานพระรามแปดเมื่อซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับหลายคนก็บอกว่าเห็นภาพเหมือนกับมีคนยืนอยู่บนเรือยืนกางแขนอยู่ทางด้านขวาของเรือใส่เสื้อผ้าสีสว่างหรือว่าสีขาวก่อนจะเห็นวัตถุบางอย่างตกลงไปในน้ำซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำด้วย บางคนก็บอกว่าเหมือนมีคนยืนมองอยู่เลยเรื่องนี้ก็ทำให้ชาวโซเชียลเสียงแตกนะครับบางคนบอกว่าเหมือนเห็นมีคนโดนผลักตกน้ำบางคนบอกว่าเป็นการโยนออกจากเรือ บางคนมีการขีดขีดเขียนเขียนแบบในหน้าจอแบบนี้ครับคุณผู้ชมด้านขวาที่บอกว่าตรงนี้เป็นหัวตรงนี้เป็นขาแต่นี่คือเป็นคนในโลกออนไลน์ที่เขาทำกันนะครับที่แน่ๆหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่การนั่งปัสสาวะแล้วตก อย่างไรก็ตามนี่คงเป็นอีกหนึ่งหลักฐานชิ้นสำคัญในการสืบสวนสอบสวนนะครับรวมถึงตำรวจอาจจะต้องตามหาตัวเจ้าของภาพมาสอบสวนกันต่อไปด้วย ส่วนประเด็นสถานที่จัดงานไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าครับล่าสุดอาจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรแบปทิสต์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวชี้แจงถึงสาเหตุการเปลี่ยนสถานที่จัดงานพร้อมกับเคลียร์ข้อสงสัยว่าคิดค่าเช่าสถานที่คืนละ ห้าแสน บาทตามที่แม่ของคุณแตงโมกล่าวอ้างไว้หรือไม่ ข้อความระบุดังนี้ครับงานและพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมภัทรธิดาหรือว่านิดาพัชรวีรพงศ์ที่รักยิ่งของพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติมิตรสื่อมวลชนและแฟนคลับที่มีจำนวนมากให้เพียงพออย่างน้อย หนึ่งพัน คนขึ้นไปเป็นเวลา สาม คืนคือ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมตอน หกโมงครึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง โดยการเห็นชอบของคุณแม่พนิดาและคริสตจักรแห่งความสุขโดยการอนุเคราะห์โดยการอนุเคราะห์ด้วยใจกว้างขวางของคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ นอกจากนั้นมีข่าวลือว่าคริสตจักรเสรีภาพคิดค่าเช่าคืนละ ห้าแสน บาทตามราคาที่กำหนดไว้แต่แท้จริงคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพมีน้ำใจเอื้อเฟื้อโดยไม่คิดค่าเช่าแล้วแต่ผู้จัดจะถวายเพื่อช่วยค่าใช้จ่าย ผู้จัดจึงได้จัดงบประมาณด้านสถานที่สามคืนไว้เพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้นโดยที่คุณเอสุภชัยเป็นผู้สนับสนุนด้วยความเต็มใจก็มาโพสต์แบบนี้ยืนยันว่าไม่ได้คิดค่าเช่า ห้าแสน เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ยังคงต้องตามกันต่อนะครับว่าคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังอย่างคุณแตงโมจะมีบทสรุปอย่างไรเพราะว่าขณะนี้ทางตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานพร้อมกับสอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อตอบข้อสงสัยให้กระจ่างครับ